เดี๋ยวเราก็จะไปยกล้อส่งท้ายปีกันนะครับผม รถติดหนาว่ะ ไม่รู้จะยกได้หรือเปล่าดูดิเข้าโค้งไปเลยปะล่ะ เข้าโค้งไปเลยแหม กราบสวัสดีคนที่เข้ามาดูช่องผู้บ่าวล้อลอยนะผมก็พอดีเมื่อวานเราบอกว่าเราจะเอารถไปยกล้อส่งท้ายปีเนาะก็ให้คนดูเลือกนะครับผมก็คนดูก็เลือกเวฟกับเอ็ม ก็อยากเอามีโอออกไปแหละแต่ว่ายางมันแบนนะผมคือไม่ได้ขับนานมากเห็นไหม เดี๋ยวจะพาไปยกล้อส่งท้ายปีถ้าผมเอาแบบยาวเหยียดไปเลยนะเอาแบบว่าลูกสูบติดกันเลยทีเดียวนะ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนเวฟเนี่ยเดี๋ยวเราไปหมอบกันหลังปีใหม่ดีกว่านะมันจะปีใหม่แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้เล่นปีใหม่เอา <laughs> เฮ้ยหรือจะคว่ำวันนี้หรือเปล่า <laughs> ก็ส่วนวาล์วนะครับผมเดี๋ยวเรามาใส่กันหลังปีใหม่แล้วกันนะอ่ะนี่ก็จะเป็นวาล์วเดิมนะผมมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวาล์วแต่งมาทุกคนเดี๋ยวค่อยมาไล่กันทีหลังแล้วกันนะผมเดือน27 27เนี่ยก็มีอยู่เดี๋ยวค่อยมาลองใส่กันอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คน้ำมันกันก่อนนะครับผมโอ้โหรถไม่ได้ล้างแทบไม่ได้ขี่เลยทุกคนคันนี้ ขี่แค่แบบว่าขี่มะมะแม่แม่เนาะภาษาบ้านเราเนาะ ไม่ได้ขี่แบบดันโลนทุกคนรถไม่สมบูรณ์นะครับผม โอ้โหน้ำมันหมดว่ะ เอาอ่ะไม่รู้จะยกได้หรือเปล่าดูดิ ดูดิ โอ้ <laughs> คิดว่าน่าจะไม่เกินมือผมว่ะทุกคน ก็ไม่ได้โม้หรอกเข้าโค้งไปเลยปะล่ะ เข้าโค้งไปเลยแหม แค่นี้ก่อนทุกคน อันนี้คือมันเป็น ทางเข้าหมู่บ้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปยกกันที่เดิมทุกคนทางเลี่ยงนะไม่ใช่ทางเลี่ยงดิมันเป็นทางไปนาผมเรียกทางไปนาทุกคน เดี๋ยวไปยกกันเส้นนู้นดีกว่านะครับผม ก็สเต็ปเครื่องคันนี้ลืม <laughs> ก็จะเป็น ลูกอะไรว่า น่าจะเป็นลูก59ทุกคน ทำมาแบบว่าขี่เล่นๆนะครับผมตอนนี้ยังไม่จบเลย มันแก๊กนะครับผม อุตส่าห์แบบว่าขับรถไปตั้งแต่สารคามนะครับผมเอาไปแก้ที่กรุงเทพนะก็ยังไม่หายนะช่างฝีมือไม่ถึงหรือเปล่า <laughs> หยอกหยอกนะผมก็ดีมผมก็ทำที่ช่างที่ทำเอ็มให้ผมแล้วผมก็ไม่รู้จะวิ่งยังไงนะ จะบอกไว้ก่อนแล้วผมซื้อดีมาแล้วนะครับผมสำหรับคนที่รอดู51 52 53เนี่ยก็รอเลยนะครับผมผมกะจะแบบว่าคันละสเต็ปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แคมท่อสเตอร์ผมก็จะเอาอีกคันหนึ่งอะไรอย่างงี้นะไม่ได้เหลือหรอกอะไรอย่างงี้ก็ชอบเล่นเกมเล่นเกมก็แตกปุ๊บซื้ออะไรแค่นั้นแหละทุกคน โล่งๆนะผมไม่มีบ้านคนนะผมบิดนี่ไม่มีบ้านคนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปบิดกันที่นู่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอ้ยจะยกได้หรือเปล่า ไป มันกินเวลาโพดว่ะกว่าจะถึงเดี๋ยวไปเจอกันทางไปนาแล้วกันทุกคนไปเราก็ถึงทางไปนาเป็นที่เรียบร้อยนะผมเราก็จะมายกล้อตรงท้ายปี เป็นคลิปสุดท้ายในปีนี้ เอาแบบหงายถ่วนเลยไหมล่ะ <laughs> หยอกหยอกนะครับผมก็จะมายกล้อทางไปนาเห็นไหมทุกคนคือมันโล่งมากเห็นไหมมันโล่งมากแต่วันนี้รถเราแม่งมีปัญหาว่ะปัญหาอะไรก็คือรถผมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันแก๊กว่ะก็คือเวลาเราลากไปเนี่ยท้ายเกียร์นะผมรอบสูงๆเนี่ยรถผมมันจะถอยนะทุกคนแล้วมันก็มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กนะ ผมพยายามไล่หัวฉีดแล้วก็ไล่น้ำมันละวิ่งไม่ได้ว่ะ เซ็งว่ะแต่ถามว่ายกได้ไหมมันก็พอยกได้แหละทุกคน เลท่อ ลองดูไป เอาตัวดิ อุ้ยเสียงโซ่ว่ะ สับสองไป ส่งท้ายปี ไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่นะครับผม ที่จริงอ่ะเขาให้เติม E85 แต่ว่าผมเนี่ยเอามาเติมเป็นซินเห็นปะ เป็นอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้คือผมทำมาประมาณหมื่นเท่าไหร่วะประมาณ12,000ทุกคนอันนี้คือผมเอาไปแก้มารอบนึงแล้วนะ เอาเลย <laughs> เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไป ไป ท้ายปีทุกคน โอ้ยหลุมอ่ะ หลุมอ่ะทุกคน ก็พอยกได้นะ แต่ว่าท้ายเกียร์จริงๆอ่ะคือมันบิดแล้วมันถอยทุกคนประมาณนี้แหละ ต้องเอาไปแก้อีกรอบนึงถ้าแก้รอบนี้ไม่หายผมคิดว่าผมน่าจะได้เปลี่ยนช่างนะเอาดับ เห็นนะ ต้องไปตั้งเดินเบาใหม่นะครับผมมาอีกรอบนึงแล้วกัน เมื่อกี้ยกไปเท่าไหร่วะหน้าไม้น่าจะเพี้ยนแหละทุกคนผมคิดว่านะ เร็วโพด ไป ก็ สำหรับปีนี้ก็คลิปนี้ก็ส่งท้ายแล้วกันทุกคนสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับผม สำหรับเรื่องรถก็เบาๆกันหน่อยนะเดินทุกคนอย่าไปหาซิ่งเนอะ <laughs> ไป เนี่ยเวลาผมยกเนี่ยมันไปได้เรื่อยๆนะทุกคนวันนี้โอ้ลมแรงโคตรดูลมดีนู่นน่ะ เห็นป่ะมันถอยทุกคน โอ้โหเห็นป่ะ เฮ้ยไหนแล้ววะ เอาน้องมาด้วยทุกคนเผื่อล้มอะไรอย่างงี้มันจะได้เห็นไหม โอ้โหลมโคตรแรง เนี่ยไปได้เรื่อยๆถ้ารถไม่มีปัญหานะถ้ามันไม่แก๊กไม่โก๊กไม่ก้ากอะไรเนี่ย คันนี้ชิวๆเลยกี่โลก็ว่ามาทุกคน เนี่ยไปชิวเลยยาวๆเลย นะ เนี่ย ยาวๆไปยาวไป ข้างหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านนะผมจะไม่ขี่เข้าไปนะทุกคนนะประมาณนี้เป็นไงจะล้อส่งท้ายปี ก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับ แต่ผมบอกเลยว่าสนาม 400 เมตรหรือว่า1 กิโลนี่โอ้โหเอาผมไม่อยู่อะทุกคน <laughs> ยกโคตรสนุกผมบอกเลยเองไม่ได้แกใครมีก็เอาไปทำมาซะผมบอกเลยว่ายกล้อมันมากทุกคน คลิปส่งท้ายปีเป็นไงทุกคนจัดไปยาวๆเลยออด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  <laughs> ไป มา เห็นป่ะเห็นป่ะ เนี่ย รถแม่งถอย แต่ก็พอได้แก้ขัดนะครับผม เป็นคนที่ชอบขี่คันนี้มากแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้มัน หนหวยแหม <laughs> มันไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่นะครับผมต้องลากแบบลากรอบสูงๆหน่อยนะแต่พอลากรอบสูงๆเนี่ย แม่งรถเสือกถอย ดู ตัด แหมยกล้อหลังได้ไหมนี่ <laughs> ลองตัวดูมั่ง เฮ้ยเกียร์ดีดมายึดแม่ ยึดที่คนละลายเลยว่ะทุกคนเกียร์ดีด นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวลองยกช้าๆดูนะ ลืมไปหมดแล้ว ยกช้าเขายกกันยังไง โอ้โห โอ้โห ไม่ได้เลยทุกคนไม่ใช่ว่ายกช้าไม่ได้นะคือ จะบอกไงวะ เห็นไหม เนี่ย ต้นอ่ะมันบิดแล้วมันสะดุดอ่ะ ผมฉีด E85 ผมเอามาเติมเบนซินไงประเด็นอ่ะ E85 นี่ขี่ไม่ได้เลยนะทุกคน คือแบบบิดไปมันอ้อ อย่างเงี้ย ไม่ได้ว่ะ ยังไงคลิปนี้ก็มายกล้อส่งท้ายปีเท่านี้นะครับผมก็ไว้เจอกันปีหน้าทุกคนคลิปส่งท้ายปีก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนไปแล้ว